คุณชมพูนุชค่ะบอกว่าถูกคนรักปฏิเสธ ความรักกับการถูกปฏิเสธเป็นได้ แต่คุณชมพูนุชถามว่าแล้วจะตั้งสติอย่างไรเก๋มากหลานยาย เรามีสติอยู่ในทุกลมหายใจสมมุติว่าเราเขียนว่ารัก ถ้ามีสติความรักจะไม่เป็นความหลงนะคะเมื่อใดที่มีรักแล้วไม่หลงอารมณ์สติประคองความรักของเราได้แต่ถึงกระนั้นไม่ว่าเราจะไม่หลงความรักก็มีการจากพรากด้วยค่ะ ความรักกับการจากพรากเป็นเรื่องเดียวกันแล้วมันก็ร้อยเรียงชีวิตของเราตั้งแต่เกิดแก่เจ็บและตาย ไม่มีใครที่มีความรักแล้วไม่มีการจากพรากถ้าพูดอย่างนี้แล้วพอจะเข้าใจไหมคะว่าเรามองเห็นว่าถึงแม้จะมีการจากพรากแต่ความรักต้องไม่ทุกข์ เวลาที่เราอยู่กับใครสักคนหนึ่งเราจะรู้สึกได้เลยว่าช่วงเวลานาทีทองของเราคือช่วงนั้นแหละอยู่ต่อหน้าใครคนนั้นแหละคือคนที่เราสมควรจะรักเขาอย่างไม่มีเงื่อนไข ไม่มีเงื่อนไขของการเข้าไปครอบครองของการเห็นแก่ตัวหรือแม้แต่ต้องไปจัดการเขาให้เขาเป็นดั่งใจเรา ถ้าความรักของเรา มันมีความสุขที่จะรัก และมีความสุขที่เห็นคนที่เรารักเป็นสุขอย่างที่เขาเป็นและใจของเราไม่ทุกข์คุณแม่บอกแล้วว่าเป้าหมายของความรักคือต้องพ้นทุกข์ถ้าเมื่อใดที่เราเห็นสิ่งที่เรารักเป็นอย่างที่เขาเป็นและใจของเราไม่เป็นทุกข์เรากำลังถนอมรักด้วยค่ะ เราถนอมรักที่อยู่ในตัวเราแม้แต่จากตายนะคะเวลาที่คนรักจากตายเราจะไม่ตายทั้งเป็นเพื่อจะอุทิศ กุศล ในสิ่งที่รักที่ตายจากแต่ความสุขที่ได้รักยังอยู่แล้วก็อุทิศส่วนกุศลของเราไปให้คนที่เรารักเห็นไหมคะว่าความรักมีหลายมิติถ้าเราปรารถนาที่จะภาวนาว่าด้วยรักแบบมีเป้าหมายอันเดียวกันว่า ความรัก ต้องไม่ทุกข์ ก็ต้องลงรายละเอียดมันสติจึงเป็นเหมือนเครื่องมือเป็นเครื่องอารักขาจิตเป็นอารักขาเดียวด้วยนะที่จะทำให้ชีวิตของเราพ้นทุกข์เมื่อวานนี้คุณแม่เข้าไปสอนคณะแม่ชีที่บวชใหม่ถึงเรื่องของหนทางที่จะทำให้เราพ้นทุกข์ที่เราเรียกว่ามรรคแล้ววันนี้ก็ส่งเมสเสจเข้าไปว่าเราต้องมีมรรคภาวนาด้วย เราเดินบนมรรคไม่ใช่เดินด้วยเท้าแต่เดินด้วยจิต เราเรียกว่ามีมรรคจิตมรรคภาวนาไปให้ถึงเป้าหมายคือพ้นทุกข์อย่างนี้แสดงว่ารักตัวเองเป็นแล้ว